เก็บมะนาวจะเก็บมะนาว เตรียมตัวจะไปตำมะหุงนะจ๊ะ กับยายเด้าฝา
ยังคือบ่ไลฟ์สดล่ะ
มันสุกมันแก่แล้วมันก็โลนบัดทีนี้มันก็บ่เซาโลนแล้วมันเบิดอันแก่แล้ว เราก็จะหาหน่วยใหม่ หาจั่งใดล่ะบัด กูจับอันแก่กูก็เมียนแม่มันเบิดเลย
มะนาวนะครับมะนาวมะนาวมะยมมะยมมะนาว มะนาวนะครับมะนาว
มันอยู่ไกลมันเอาบ่ได้ โอ้ยเสียตา
มะนาวนะครับมะนาวเต็มถุงเลย
บ่จักความเอา จะตำมะฮุ่งกินข้าวเที่ยงเด้อ ตามมันเลยเที่ยงมาแล้วล่ะ ตำกินส้ม กินข้าวพร้อมกินส้มพร้อม มันไปถึงยังวะ
ไปช้าน้ำเย็นบ่
บ่ไปซื้อได้ไป
โอ้โอ้ถง
ร้านนี้เด้อเบิ่งรถเด้อ
ครับ
ไหวมันแม่นบ่
แล่นไปบ่ โอ้
<laughs>
นึกว่าขี่ซาเล้ง
ซาเล้งอยู่ไส
ยายบอกคงว่าจะใส่มาต่ำ
ปิดไว้ต้นได้แล้ว
หน่วยนี่เขามีหน่วยไกล
ไปลากเอา ไปว่าคืนเฮียนพยาบาลเจ้าเด้
ไหว กินข้าวแล้วบ่
บ่
มึงพ่อใหญ่ห้าย่านหมาออกไปขวดน้ำก็ไปตั้งไว้ผูกเงืดไหล ย่านก็ย่านพิลึก
มีจักตัวหมาเจ้าสี่ตัวเจ้าใจเขาจักตัว
ไอ้ตัวเดียว
เอาคือ
เอาไอ้ตัวเดียวมันสิมีหมู่บ่
ให้หน่อย
เอามันหมาเจ้าของไม่เจ้าของบ่ได้เด้แม่ เลี้ยงให้เขาซื้อแม่หมากันละลง
คือนั่นมาเอาแต่สัตว์
เรียกว่ากูว่าเลยกูเลี้ยงแม่
คือบอกไปทวงล้อสันน่ะ
มันบอกว่าบ่ว่างบ่มีเวลา
โอ้ยเจ้าความไปทางนั้นอยู่แม่ยาย
บ่โตเขานั่นมาบ่มีเวลาเบิ่งกำลังปลูกมันอยู่แม่แก
ยายหนูบ่อยู่สมบ่อยู่
บ่หนูก็ไปปลูกมันปลูกมันเจ้าของ ญาติมันรักหนีเลยพอดีละแม่ก็ไก่มันไปหาแม่มันตัวเนาะ
แม่มันเพิ่นเอาเมื่อล่ะ
มันไม่เห็นอยู่ละ มึงนึงเรียนใส่บักเบียร์เต้นเพี้ยขาบักเบียร์ บักเบียร์บักบ้าแม่พี่บ้าแม่ เตะมันเตะมาถึงว่า
คันยายดาวฟ้าตามนี้นัวอยู่เด้
บ่บ่บ่ตำมันเลยบ่แซ่บที่ตาย
อ๋อ
ให้เล่าละตำ
บ่ได้เออยายซ่า แม่ค้าเก่าบ่
อืม กูขอล่าเป็นตำบักหุ่งแล้วกูเฮ็ดบ่แซ่บ มันสังขารมันบ่อยากว่าว่ะ
วางซั่น
บ่แซ่บแม่แขกที่ไหนก็บ่แซ่บ
ตอนนั้นคือเลียฮอดสากพุ่น
โอ้ยมันหนึ่งขันเฮาได้ล้างในมือออกอ่างก็คำน่ะมันบ่แซ่บให้แขก ถ้าตั้งใจตำนี่ คือเฮาตำขายนี่มันจะเป็นรสชาติหนึ่งเด้
เออ
คันสิตำลอยๆหมองแล้ว ประเทศไทย
แม่นว่าแนวใดอะตำกินนี่ล่ะ
มีคือ
กว่าท่านหนึ่งเขาอยู่ดียาย
มันจะกินยำเลย
ไปบ่ไหวไปบ่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิษซอย
อุ้ยมึงไปซอยไหน สิไปซอยพุ่นบ่ฮะ
ว่าสิแลนเขาซอยนั่น
ซอยไหน
ซอยนั่นก็ฮ้องให้ไอ้บีมไปฮับซั่นแหล้วไอ้มาโซ่สเต็ป
จ้าลูกเจ้าซื้อน้ำ
ROV เฮา มาดวลกันกันน่ะเฮา ว้ายสุดยอดย่านแต่บ่หนีไปไสนั่นแหล้วว่าจนว่าค่ำ ตอนนี้ก็เล่นอยู่เดะล่ะจักเล่นอิหยัง
เราอยู่ปอใด
เห็นปะ
สี่หน่วย
กันตาย
อย่าเอาเยอะ
ปานกลาง
ปานกลางงานและอันนี้
จากกระเบือล้างแค้น เอ้าหุ้งมันไหลอยู่ด้วยล่ะ
นั่นนะ
ตำแล้วก็กินบ่ได้มันก็บ่เป็นหยัง <laughs>
ว้า
โอ้ยลมอากาศดีมากเลย ฝนจะมาแล้วจ้ะ
อันฝนมันแรงตากฝนเลยนะ
หอมเหรอ หอมกระเทียมหอมพริกไว้ละ
หอมไปก่อน งานคือปาดบ่ขายจักกัน
เออเดี๋ยวตำไปมันก็ขาด เอาใส่อีกก่อน
งานหนูอยากตำอ่ะ
บอกว่า หัวเรา
โดยชื่อต่ำ
เติบไปนะ
หัวเราใช้ในวันละนั่น
โอ้สีแดงเป็นประเภทไหนอ่ะ
มันสิเงี้ยเนี่ยโอ้ค่อยเกี่ยวปานโลกเป็นคนละ
บ่มีผู้ใดเห็น
คุยเนาะ
บ่มีไผเห็น
กูเก็บมือเท่า
เอาสมหน่อยเนาะเอาสม
แค่ผมหลาย
หน่อยหน่อย
เฮ้ยไปกินได้ยัง เราเก็บไปเก้น้อยเก็บไปเพี้ยนมา นี่น่ะน้ำงอกูแขกเอ้ย
โอ้ย
ได้กับน้ำงอน้ำกากกู
อย่าพึ่งหลายอย่าพึ่งหลาย
เอาบอก
เออ
ลืม
โอ้ยในมากัน
โทษที
ในบักเน่าปูลงเบิดละ
ว่าจังสีได้แม่มันยังจะเป็นแต่นั่งเนาะเย็นๆจังสีได้ไหมเนาะ
หอมแท้
ใส่น้ำปลาร้ายายซ่าใส่สัน ไปหามาแม่
เอาก็เห็นอยู่ว่าหันนี่แต่ว่า
น่ากินใจ
มันมีหยังไหมนี่
ก็ยังว่าอันนี้
น้ำปลาร้ายายซ่านะจ๊ะ
เวลาแกงเนาะยายสาวเอาไปแช่ตู้เย็น
โอ้ยกูกับแม่
ไม่ไงสา
เป็นไรละของเดี๋ยวมาไปแค่
น้ำปลาเล็กน้อย ผงนัวอยู่ไหนล่ะจ๊ะ เอามาตำน้ำสะเทือน
หอม ปลาร้ายายชากินกับปลาเล็กอร่อย
หอมหอมหอม
หอมน้ำลายฝาดปาก
นายเด็ก ที่เด็กแจกกิน ก็เลยไปซื้อนมให้มันอยู่มื้อ มันเลยกินนมได้มื้อ
แต่บ่
แซ่บเลยยาย
แซ่บไปกินเลยว่ะ
โอ้ย
หมากินเหมือนว่า จ้างให้แม่
ซาซาได้ไหมเรา
โอ้ย แซ่บครับ
เบิ่งต้มไข่
หมาตัวเลย มากวดก้นอยู่
เผ็ดบาน
ทำเองเฮ็ดเอง
ทำเองกินได้ หมาหนีไปยาย
โอ้ยอย่ากวนอย่าเคลียร์อะไร กินบ่ได้เจ๊
ไอ้ไม่กิน
คันมันเผ็ดได้ก็กินบ่ได้คือกัน
ไอ้ก็บ่เล่นเกมก็เลยมา ไอ้บอกว่าเราบ่ได้เรียนนะ
โทรศัพท์เรามันจ้า มันเริ่มอืดแล้ว โอ้ยหมายายอ้วนนะ เป็นไห้ครับ
อืม
ยายจ๋าจะมากินข้าวฮ้อนบ่
บ่
เราบ่อยากไข่ฮ้อนมา
อันนั้นบ่ ได้เบิ่งได้ใส่ยาใส่หยังอยู่บ่
ใจอยู่
มันฮ้อนยาย
<coughs> เอายังว่ากินแต่ไข่เต่าเพราะไข่ฮ้อนบ่อยากบ่
เฮือนหลังอันที่อยู่อันข้างโรงเรียนไม่ให้กินฮอด
เพิ่งหลังคาเลยบ่
ฮอดขาวฮอดเบิดเลย แต่ว่าเฮา ฉีดยาเศร้าเทืองแรงเศร้าเทืองแรงเข้าไป มันก็ตายเบิดเลยล่ะ
อันนี้ขอกระสีดอยู่แต่ว่าอันของเฮาแนมบ่เห็นน่ะ
ฉีดข้างล่างนี่ยายมันขึ้นไป ถ้าฉีดเศร้าเทืองแรงเศร้าเทืองแรงประมาณอาทิตย์นึงนี่ล่ะ ตายเบิดเลยล่ะ ขึ้นฮอดหลังคานี่
มันกินเป็ดนี่ล่ะมันกินบางนี่ละหลายเป็นแอบ ถ้ากินก่อนหน้าต่าง
ผักยกผักยกเป็ด
เอาเลย
หมา
ส่งขาดแล้วล่ะยาย
มันลึงคนบ่ยาย
กินไม่กิน ก็เหมือนถ้าจะกินนมหอม ถ้ามันซื้อนมมากิน ปล่อยกระเป๋า
เรื่องคาเขาบ่ธรรมดานะ มีค่าเลี้ยงดูปะ
ว่าเลย เราตัดแขวมันมาก่อน
ค่าเลี้ยงดูมี
เรื่องกับบุญเนาะ
เนี่ยแม่สาคิดว่าสิได้บ่
ได้ตัว บุญก็นี่เหลือตัวของจะได้บุญ
โอ้ยเนาะ
ยังไงก็ได้ เรื่อง
แมงกอกแมงกอกบ่ทันไข่หรือมันไข่ออกแล้ว
ใช่แล้ว
ไข่บ่ค่อยมีนะ
อืม
เรียกตัวบ่นี่
ใช่แล้ว
มันสิใครจะส่งออกที่แรกว่ายาย
อืม
ไข่ออกแล้วก็ย่างหนีบ่
อยากมันไปย้อนน้องกี่ดิน มันก็จะตายเจอแม่นใครบอกแล้วตาย
เอามันคือสิตาย
เสียสละเพื่อชาติเพื่อให้ลูกเจ้าของเติบโต
คันบอกใครเด็
อันบ่ใกล้กับว่าตายแล้วคนก็มากินตัว
กินตำบักหุ่งแล้วเฮามา เก็บของอยู่ร้านเนื้อย่างนะคะเพราะว่ามันรกซะเหลือเกิน นี่บ่ทันแล้วเนี่ยหากะสิ บ่ทันละครึ่งสำหรับ รกคักก็เลยมาจัดการ ของห้างประมาณเต็มรถ เบิ่งบ่ได้ก็เลยมา ทำความสะอาดซะก่อน ปัดไปแน่แล้ว ห้องนั้นทำความสะอาดโอ้ยพ่อใหญ่เต่าเปิดแล้วตัว ข้างนี้มาเปิดข้างนี้ให้ได้อพ่อ เปิดตรงนี้นะสิทำความสะอาดทางนี้ ห้องนี้ทำแล้ว ห้องนี้ทำแล้ว ได้ซ้ำนี่ละ เดี๋ยวจะ เปิดห้องนี้ให้น้ำนึง
เก็บมาเมี้ยนเสื้อผ้า
มันหก
ไปไว้ตั่ว
เสื้อผ้านี่ก็ไปไว้ใช้ละ
ลมพัดตก
สีกนี่ยังหันละเอียด เดี๋ยวเอาทั้งนั้นแล้วกัน